สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ วันนี้เรามาอาบน้ำให้น้องใบบุญนะคะ วันนี้อากาศร้อนเนี่ยค่ะ อาบน้ำแล้วก็จะเล่นดินคลุกดินประมาณนี้นะคะ อาบน้ำให้ช่วงเที่ยงๆนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ ดูหน้าตานะคะ จะมอมแมมเล่นอยู่ประมาณนี้นะคะ <laughs> ทำไมมอมแมมจะรู้ <laughs> ดึงไม่เข้า เย็นสบายเลยนะคะ ดูน้องเล่นนะคะ ทำเป็นโคลนเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้เล่นโคลนปะแป้งเต็มที่เลยนะคะ อากาศร้อนนะคะทำให้น้องคลายร้อนได้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่นี่ก็ 40 องศานะคะ ร้อนมากเลยนะคะ อาบน้ำให้น้องแล้วน้องก็จะเล่นนะคะ เล่นปะโคลนให้ร่างกายเย็นสบายนะคะ เนี่ยเด็กดื้อนะคะตุตะใบบุญของเรานะคะ อาบน้ำเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะตึ้งเนี่ย เนี่ยค่ะปะเต็มที่เลยนะคะ วิ่งแล้วนะคะวิ่งแล้วนะคะ ไปกวนแม่แล้วนะคะ เอาเต็มที่เลยนะคะใบบุญของเรา กวนได้เฉยนะกวนแม่นะคะ ใครดูแม่เหมยจะดุหรือเปล่านะคะ ดูก่อนนะคะโอ้โหไปเล่นกับแม่นะ ไปเล่นอยู่ข้างๆแม่นะคะ ใบบุญ มาแล้วนะคะเรียกชื่อมาเลยนะคะ ทำไมมอมแมมแท้อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เองมอมแมมแล้วนะคะปะแป้งเต็มตัวเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆกันทำไมยอมอายอ่ะไอ้บุญมาดูดิลูกมาเร็วเร็วเร็ว ให้แม่ FC ดูหน่อยทำไมปะแป้งเต็มหน้าเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วเล่นน้ำอีกแล้วเร็วเร็วเร็ว นี่อาบน้ำอีกนะคะไอ้ยา เล่นแล้วนะคะ ถูลูกถู ถูแล้วถูแล้ว ถูถูถู ถูแล้วลูกถู วิ่งไปแล้ววิ่งไปหาแม่แล้วนะคะ ดูเตะ <laughs> เตะอาหารแม่ทิ้งแล้วก็วิ่งมานะคะวิ่งมาอีกแล้วเล่นนะคะ ทำให้น้องคลายร้อนนะคะอาบน้ำ ก่อนพ่อกี้นะคะพ่อกี้ยังไปธุระยังไม่มานะคะ นี่ก่อนหมวยก็พาลองเล่นน้ำก่อนนะคะ จะเล่นประมาณนี้นะคะ ปะแป้งกับลูกปะโคลนก่อนนะคะจะทำให้ผิวเขา ไม่แห้งนะคะจะชุ่มชื้นนะคะ ดูขาเล็กๆนะคะเล่น เล่นตามภาษาเด็กน้อยนะคะ ชอบเล่นน้ำนะคะ ว้าวเต็มแม่เลยลูก ชอบเล่นน้ำเล่นโคลนนะคะ ตัวเขาจะเย็นสบายโอ้ ตักดินแล้วนะคะนี่นอนเล่นแล้วนะคะ สนุกไหมลูก สนุกไหม โอ้สนุกเลย <laughs> สนุกเลยสนุกไหม ดูขานะคะขา ให้น้องเล่นโคลนนะคะคลายร้อนได้เลยนะคะ ทำให้น้องรู้สึกเย็นสบายสดชื่นนะคะ เราเล่นดินต่อนะคะเล่นโคลนแล้วไปเล่นดินนะคะ เนี่ย <laughs> นี่ชอบมากเลยนะคะปะแป้ง <laughs> เดี๋ยวเราใบบุญของเราปะแป้งเต็มที่เลยนะคะ ใบบุญ เยอะทำไมปะแป้งอย่างนี้ลูก ไหนหน้าไหนหน้า ไหนหน้าตา <laughs> หน้าตาทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> นะคะวันนี้ควานหมวยก็พาไปชมคลิปสนุกๆของน้องใบบุญนะคะน้องใบบุญเล่นน้ำเสร็จแล้วก็เล่นดินนะคะปะโคลนปะแป้งเต็มตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะปะเสร็จแล้วก็จะถูนะคะทำเหมือนแม่เหมยเลยนะคะ ถูไปทั้งตัวนะคะให้เข้ากับผิวหนังนะคะผิวหนังจะได้ไม่แห้งนะคะ เอาแล้วนะคะปะเต็มที่เลยนะคะ มาดูตุตะของเรานะคะเล่นเต็มที่เลยวันนี้นะคะ อากาศวันนี้ก็ร้อนซะเหลือเกินนะคะ ต้องนอนอย่างนี้แหละนะคะ มันเป็นยังไงลูก <laughs> ลุกไม่ได้ตุตะลุกไม่ขึ้นแล้วนะคะ ตุตะของเราลุกไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> 2-3 รอบแล้วลุกไม่ขึ้นแล้วลูกเป็นยังไง <laughs> ลุกไม่ได้แล้วลูกเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ ลุกได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปของเรานะคะ ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ คลิปสนุกของน้องใบบุญเล่นนะคะ เล่นโคลนนะคะ ปะแป้งตอนนี้ปะแป้งเต็มตัวเลยนะคะ ชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้ควานหมวยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ดูนะคะยังเล่นอีกนะคะยังเล่น โอ้โห เต็มตัวแล้วลูกเขาจะเล่นประมาณนี้นะคะ เล่นเสร็จก็จะนอนนะคะ กินนมก็นอนประมาณนี้นะคะ ถูนะคะถูเป็นการถูตัวนะคะ ให้ผิวหนังชุ่มชื้นนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ.